อุ้ยเหี้ยมาผิดแบบช่างแม่ง
เฮ้ยยังไม่ให้กูอัดวิดีโอแล้วมึงบอกว่าเฮีย
ทำไมรู้สึกว่าน้ำมันน้อยจังมึงได้เติมน้ำเข้าไปเพิ่มปะเนี่ยหรือว่ามัน
เติมไปแล้ว
ทำไมมันน้อยจังวะ
เออทำไมมันไหลน้อยๆอย่างนั้นน่ะน้ำหนักไม่มีโอ้ยเมื่อกี้ลืมวัดน้ำหนักว่ะ
กูว่าดึงแล้วเทน้ำใหม่ก่อนดีกว่าอีกรอบนึง
เอาดึงออกมาเทน้ำมา
อ่า
เพราะถ้าตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่ได้เข้าเยอะมาก
จะได้ไม่เปียก
ก็มันยังได้อยู่
ไม่แต่ว่าไม่เข้าใจเมื่อกี้มันไม่ตกลงไปข้างล่างอะ
อ๋อนี่ไง มันต้องเอาน้ำไว้ตรงนี้
เอาใหม่ดิ
แต่พอไว้ตรงนี้มันจะน้ำมันเทออกมามันจะไม่ลงที่เทอ่ะ
ไม่ลงก็คือตอนที่เทคนหนึ่งต้องจับเอาไว้เลย
มึงอย่าไปตายกินเดี๋ยวมันไม่นี่ อ๋อกัน ว่าไม่ดี
ไม่ไอ้นั่นมันไม่เยอะไป
มันต้องแบบมันต้องปล่อยให้เกินแล้วให้มันไหลออกมามันจะเท่าไหร่ก็ช่าง ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามึงใส่เทียนนิดรอให้มันหยดออกมาเงี้ยเกิดแบบมัน ตอนหยดมันเกิดจากการที่น้ำมันสาดแล้วมันหยดออกมาเงี้ย
มันไม่ถึงมันไม่ถึงลองแล้ว
มันดันอันเล็กมากอันนี้
ถ้วยเยอะก็ถ่าย
ไอ้ถ้วยนั่นมันอยู่ไหน
ไม่เห็น
อ่ะ
เออ
ถ้วย เออไม่
เอาถ้วยก็ไม่ถึงอ่ะไม่สุด
เพราะว่า
คือตอนนี้กำลังจะบอกว่าไอ้อย่าง
ขอบ เนี่ยถ้วยมันก็ไม่ถึง
ของ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
จริงๆมันมีรู้สึกว่าจะมีไอ้นี่เยอะใหญ่กว่านี้มั้งอันเนี้ยแต่ว่าเขาไม่มีเขาไม่เนี่ยเหมือนอยู่คนละห้องมั้งเขา จารีเขาหาให้ไม่ได้ตอนแรกก็ถามอยู่ขอยูเรกา จารีเขาก็บอกอยู่อีกห้องหนึ่ง ที่ตึกเขาเขาไปหยิบให้ไม่ได้เขาไม่มีกุญแจห้อง
งั้นกูมาแก้ไอ้ นี่เลย
อืมแยกก่อนเออการลืมให้การชั่งไอ้เครื่องชั่งอยู่ตรงนั้นนี่หว่าน้ำหนัก
ช่างไปแล้ว
การชั่งแล้วเหรอปาท่องโก๋ก่อนทอดเท่าไหร่
ฮะ
ก่อนทอดอ่ะ
ไม่ได้ช่างก่อนทอดช่างน้ำ
อ๋อชั่งน้ำ ชั่งแต่น้ำใช่ป่ะ
เออ
การทุกเวลามีค่า เขายังคงจะพยายาม
ถ้ามันเปียกขึ้นมากูไม่รู้เรื่องนะมึง
เราต้องไว้ในสถานที่ที่มัน safe
ถ้ามันเปียกขึ้น
เช่นเราจะต้องเอาไว้ในสถานที่เช่นเอาไว้ที่เดียวกับผลการทดลองมันจะได้รับการป้องกันอย่างดีกับผลการทดลอง
ถ้างั้นห้ามเอาไว้ที่เดียวกับหนังสือเรียน
เพราะว่าหนังสือเรียนอาจจะโดนทำลาย นี่มันเนี่ย
มันหยุดแล้วนี่หยุดแล้วไอ้นี่มันหยุดแล้ว
นี่มันจะเป็นแบบครั้งที่แล้วไหม
ไม่ อันนี้มันอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
กูว่าเป็นแบบครั้งที่แล้วอะ แต่ว่ามันน้อยหน่อย
อันนี้มันสั่นแล้วอันนี้มันมาจากไอ้สั่นแล้วมึงมือมาวางไว้อยู่อะมันสั่น เพราะว่าเห็นเมื่อกี้มันก็เป็นอย่างนั้น
ว่าไม่น่าเกิดจาก กูว่าไม่น่าเกิดจากการสั่นอะ กูว่ามันเกิดจากการที่น้ำมันบางมากๆแล้วมันก็เลยค่อยๆหยด เปลี่ยนยูเลกาใหม่ชีวิตจะดีขึ้นแต่ต้องเสียเวลาไปทำยูเลกาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ฮะทำยังไงยูเลกา อ๋อทำไม่ได้เหรอ
หาขวดเจาะแล้วก็ต้องไปนั่งหา
หาขวดขวดในนี้เหรอ
เฮ้ยหยุดแล้วหยุดยัง
หยุดแล้วแหละ ทำไมไม่หยุดวะ
เพ ราะมันทำยูเลกาอยู่
ไม่ต้อง
ยังไม่ต้องอะไร
แต่ทำไม่ได้เออใช่หาขวดยังไงวะมันต้องขวดใหญ่ขนาดนั้นแหละ
ยังไม่ต้องโอ้
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คิดว่าปัญหา มันน่าอยู่ที่น้ำบางแล้วแหละเนี่ย
อืม
น้ำบางคืออะไร
น้ำมันจะหมดแล้วไงมันคือมันใกล้หยุดแล้วมันก็เลยออกแทนที่มันจะออกเยอะมันก็ออกตึ้งตึ้งไปอีกนะ
อืม
น้ำมันเหลือ น้ำเป็นแบบเส้นบางๆมากๆแต่มันปริมาตรมันเยอะมากเพราะมันใหญ่
อ๋อ ของมันใหญ่
คือถ้ามันเล็กอ่ะมันก็แป๊บเดียวมันก็หมดแต่ที่มันใหญ่มันก็ออกแทนที่มันจะออกเยอะมันก็ออกน้อยแต่พอมันปริมาตรเยอะมันคือออกน้อยแต่ไม่ต้องออกตั้งหลายรอบ ไง
อืมแต่ถ้าทำไอ้นี่ใหม่ที่มันอันเล็กอะอันนั้นจะเอายังไงอะ ไอตัวถ่วงจะเอายัง
หย่อนไปทางนั้นแล้วก็กูใช้มือกด
ตัวถ่วงอาจจะต้องปรับเพราะคิดว่ายังไงถ้าเสร็จแล้วแม็กมันก็ทิ้งแน่ๆเราคงจะดัดแปลงอย่างนี้ก็ได้
แล้วแกจะทำยังไงฮะแม่เออโบกี้แกจะทำยังไงเพราะมันตีเป็นตารางอย่างนั้นอยู่
อาจจะต้องแบบหมุนเป็นเกลียว แบบตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นแผ่นหมุนหมุนให้มันได้ประมาณตัวปาท่องโก๋ให้มันยัดปาท่องโก๋ลงไปได้
นะลองนะ
หมด
ยังไม่หมดอ่ะ
<laughs> พอละ เยอะ
แม่ง
มันยังไม่หมดไงเพราะเหมือนน้ำมันไหลไปเรื่อยๆคิดว่าเราจะเอาเลยไหม
อืม
เอาเลย
แล้วก็บอกว่ามันคือความคลาดเคลื่อน
เออ
ใช่เดี๋ยวก่อน
เพราะว่ามันหยดน้อยมาก
เดี๋ยวถ่ายก่อนนะอ่ะ
go go go
หนึ่งสองสามอ่ะ
มันเป็นความคาดเรื่องที่ผิวโลกมีการขยับตัวตลอดเวลาทำให้เกิดการสั่นไหว
นี่มันมโนมากเลย
ไม่มันมีจริง
คือมันสั่น
แต่มันไม่สั่นขนาดนั้นเท่านั้นเอง
มันไม่สั่นมันส่งผลต่อน้ำหยดหนึ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
มึงไม่ได้เห็นแบบขนาดน้ำหยดหนึ่งมันสั่นไง
ตอนนี้แผ่นดินไหวกำลังไหว1 ลิตรอยู่
ฮะ ไม่ถ้า1 ลิตรคือมึงไม่รู้สึกเลยนะ
ก็ใช่ไงแต่น้ำอาจจะรู้สึกไง
แผ่นดินมันก็ไหวตลอดเหรอวะ อย่างปีละ3 เซนมันทวีปมันจะเคลื่อนที่ออกจากที่เดิมประมาณปีละ
ใช่
0.00001
หยุดแล้ว
ไปเถอะเราขี้เกียจละ
หยุดจริงๆแล้ว
ไปเออไปเราไป
แม่งหยุดจริงๆแล้ว เราขี้เกียจแล้วแม่งหยุด
เออไม่เป็นไรหยุด
พอเราเริ่มขยันแม่งก็จะเริ่มแบบช่างแม่ง
มันคือความคาดมันคือความคาดเคลื่อน
หย่อน
ย่อนใส่ไอ้นี่ดิลองใส่มึงช่วยกระบอกตวงจะพอไหมใส่กระบอกตวงก่อน
ก็บอกตรงมัน
เอาต้องถือกระบอกตวงคนนึงเอาเร็ว เพราะว่าเวลาหย่อนแล้วเดี๋ยวมือมันเพี้ยน
ค่อยดูดีนะ
แล้วมึงก็ต้องไปนั่งจับตอนมันหยดอ่ะ
เออแต่ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละคือกูไม่อยาก ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร เราจะใช้วิธีตัวเนี้ยมึงคิดว่ามันแห้งแล้วเนาะ แล้วพอว่ามันเริ่มหยดปุ๊บเราก็กรอกแล้วเราก็ค่อยไปเทใส่อันนั้น
เออเรากรอกแล้วเราเอาไปชั่งเลยก็ได้นี่ไม่ต้องใช้กระบอกตวง
Genius
เพราะชั่งมันได้เท่าผลเท่ากัน
ฮะ
ไอการชั่งอ่ะมันได้ผลเท่ากัน
ไม่เหมือน การช่างเหรอ
เพราะน้ำมันดีเท่า1 กรัมเนี้ย
ก็ได้มั้ง
เพราะว่ามันก็เลยเป็นไอ้กรณียกเว้นที่มึงจะเอาไปชั่งหรือมึงจะเอาไปทำอันนั่นมันก็ไม่ต่าง
เออมันก็เท่ากันนี่หว่าเออมันก็เท่ากัน ดีมัน1 กรัมต่อเซนติเมตรใช่ไหมหนึ่ง
ใช่ดีมันคือหนึ่ง
อ๋อหนึ่งกรัมต่อเซน
ไม่รู้ว่าดีมันคือ1 กรัมต่อเซนหรืออะไรรู้แค่ว่าดีมันเท่ากับหนึ่งมันชั่งได้อะ
นี่คือการออกกำลังกายไปในตัว เนี่ยมึงเห็นไหมทำไมทุกคนเขาชอบบ่นเวลากูเดินเวลากูชอบเดินวนไปวนมา ทุกคนไม่เข้าใจเลยว่ามันคือการออกกำลังกาย
อ๋อชอบเดินเดินมาเหมือนกันเลยมันชอบเดินมันเดินอยู่นั่นน่ะจะมึงอยู่เฉยๆได้ไหมเราก็ปวดหัว
เออ
เดินไปวนมาวนเอาแก อย่าทำให้น้ำมันหยดไปจะหายไปสักหยดหนึ่งนะแกเอายังไง
มันหายไปนานแล้ว
มันหายไปแล้ว
มันหายไปสองสามหยดนานแล้ว
นี่
โอเค
ไอ้ขี้มึงล้มไปทั้งอันนะมึง ล้มไปทั้งอันนะตัวใครตัวมันนะบอกก่อนมึงรับหนึ่งใหม่นะ
เราจะรอให้มันหยดช้ากว่านี้แต่ถ้ามันหยดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะถือว่าน้ำซึมแล้วกัน
ทุกเวลาเราจะกลับไปมีค่าเหมือนเดิม
โบกี้ทำอะไรอยู่ถ่ายวิดีโอ อ๋อโอเค
<laughs> ก็ยังจะอ่าน
stream stream
stream ให้เพื่อนแกดู
stream ให้ใครไม่รู้ดูแต่ก็ stream
ให้แม็กดู ไอ้แม็กมึงดูสถิติ
เคย stream Classroom ไป แล้วมีคนดูด้วย
เหรอ
stream Classroom เพราะจารย์เขาไม่ให้อัดเลยต้อง stream
แล้วมันเป็นยังไงเวลา stream คือยังไงอัดสด
ลง YouTube
stream
อ๋อ
แบบเป็นแค่
YouTube เลยเปิด YouTube และ stream ณเวลานั้นเลยคือสดเลย แล้วเป็นไง
ก็มีคนดูก็ไม่มีอะไรก็ต้องรีบไปปิดเพราะเดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนแคปกันไว้ก่อนเลยต้อง
แคปทำไมอ่ะ
แค่เอาไปฟ้องครูไง
ว่า มันมีผล
ก็ครูเขาไม่ให้อัดไงแล้วเดี๋ยวเรื่องลิขสิทธิ์อะไรด้วยแต่บางทีมันก็อยากได้คลิปเอาไปดูซ้ำอ่ะไม่รู้จะห้ามอัดทำไม
ใช่ครับแต่สงสัยเขาอยากให้เราตั้งใจเรียนเดี๋ยวเด็กโดดไปปุ๊บ เด็กโดดไปปุ๊บแล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิป
มันจะไม่มีเด็กตั้งใจเรียนเว้ยมันจะมีอัดแล้วไปดูตามหลังกลับไม่ดูแม่งเลย
อ่ะจริง
ขนาดอัดไปดูตามหลังดูเปล่ายังไม่รู้เลย
ๆอ่ะจริงๆคลิปวิดีโอคือแบบแทบไม่ได้นะที่อัดมาแทบไม่ได้ดูเลย
ไม่ใช่ไง
เวลาอันนี้ได้เท่านี้ช่างออกมาก็ได้เท่านี้เหรอสมมติว่าได้75ช่างก็ได้75
ใช่ ใช่
อ๋อ
พออันนี้ดึงแล้ว
ฮะ
ดึงแล้วนานกว่านี้เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวน้ำซึมแล้ว
มันเริ่ม น้ำซึมเหรอ
ไม่รู้ดิมันเห็นหยดเนี้ยเดี๋ยวกลัวว่านานกว่านี้น้ำมันจะซึม
เดี๋ยวเราเก็บผลอันนี้
รอมันช้านิดหน่อยนะเพราะมันอันเนี้ยมันยังเร็วอยู่
เดี๋ยวเราเก็บผลอันนี้ไว้ หนึ่งอันแล้วเราก็ทอดอันอื่นทอดอันอื่นถ้าอันอื่นมันทอดแล้วมันโอเคแสดงว่าอันนี้แม่ง
น้ำซึมแล้วน้ำซึมแล้วเมื่อกี้
อันนี้มันเป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ว่าออกเถอะซึมแล้วเมื่อกี้ฟองขึ้น
นะ
เมื่อกี้ฟองมันขึ้นมาตรงเนี้ย เห็นปุ๋งขึ้นมาชัดเจนเลยหนึ่งอัน
เออไปรอ
เอ็มเมื่อกี้ซึมแล้ว เห็นฟองมันขึ้นมาเลยคิดว่าน่าจะซึม
น่ะ ช่าง
ปริมาตรทั้งหมด70เป๊ะ
70อ่ะอันนี้ช่าง ช่างมึงช่างถ้วยยัง
ไม่ยังไม่ได้ชั่งถ้วยไอ้นี่คือปริมาตรน้ำ ml
มึงช่างถ้วยก่อนดิ มึงช่างถ้วยก่อนเพราะเกิดแบบจู่ๆปุ๊บมึงเผลอเทน้ำไปก่อน มึงช่างถ้วยเท่าไหร่
67
6 7นะ มึงเทครบทุกหยดแล้วใช่ไหม
แล้วก็เทขึ้นนิดนึง70
ฮะ
70
เป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะ
ฮะ
เป๊ะอยู่
70มัน70ใช่เหรอวะ
70ไง
ก็เมื่อกี้ถามเทออกยัง
ก็ดีมันเท่ากับหนึ่งไอ้นี่มันได้70ไอ้นั่นมันก็ต้องได้70ดิ ไม่งั้นมันก็ผิดแล้วแหละ
อ๋อโอเค
ไม่งั้นมันก็ไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วแหละ
อ๋ออันนี้มึงไม่ได้มีถ้วยใช่ไหม
ไม่ได้มีถ้วยแล้วหักถ้วยทิ้งแล้ว
อ๋อหาถ้วยทิ้งแล้วก็นั่นเลย
แสดงว่าผลการทดลองเป๊ะ
เออโอเค
เป๊ะเอาโอเค
แล้วอันต่อไป
อ่ะอันต่อไปโอ้หมดจะทำแต่ละอันได้ พอดีแบตหมด เวลาชาร์จอะไรไม่บอกเลย
ไปกัน